เทือกเขาที่สูงชันและห่างไกลที่สุดหลายแห่ง ยอดเขาบางแห่งสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟุต และมีปริมาณหิมะปกคลุมหนา สามสิบ ฟุตต่อปี ทั้งยังอยู่ห่างไกลจากชุมชน เป็นถิ่นซึ่งผู้ที่ชื่นชอบในป่าเขาแสวงหา
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูหนาวที่กว้างใหญ่ ผู้คนมากมายมาเพื่อย่ำหิมะ เพื่อเล่นสกี เพื่อขับ snowmobile และส่วนใหญ่มาโดยที่ไม่ได้เตรียมพร้อมกับภูมิประเทศที่สวยงามแต่อันตรายแห่งนี้
สิ่งซึ่งเป็นอันตรายที่สุดต่อนักผจญภัยเหล่านั้นก็คือหิมะถล่ม
คุณกำลังเล่นสกีอยู่อย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นภูเขาด้านหนึ่งก็ถล่มลงมา หิมะถล่ม หิมะถล่มลงมาด้วยความเร็วสูงถึง สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง และคุณก็ถูกฝังทั้งเป็น มันเป็นสถานการณ์ของการเอาชีวิตรอด หากว่าคุณโชคดีรอดจากหิมะถล่ม คุณก็จะมีความรู้ว่าจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไร หลังจากนั้น เพราะคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย
เพียงแค่อุปกรณ์ที่หลงเหลือจากหิมะถล่ม เดฟ เคนทิเบอรี จะแสดงให้เห็นถึงวิธีเอาชีวิตรอดในเทือกเขาร็อกกี้ที่หนาวจัด
อย่าประมาทกับป่าไวโอมิงในฤดูหนาว คุณจะเอาชีวิตมาทิ้ง มันจะขยี้คุณทั้งเป็นเลยทีเดียว
มีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้คนดิ
ในสหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ สามสิบ คนจากหิมะถล่ม คนที่โชคดีรอดชีวิตมักสูญเสียอุปกรณ์ที่มีค่า
อุปกรณ์ส่วนใหญ่มักถูกหิมะฝังกลบ และคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอด คุณต้องเอาชีวิตรอดและหาทางลงจากภูเขาด้วยสติปัญญาของคุณมันอาจใช้เวลาหลายวัน
ความหนาวเย็นของที่นี่ร้ายแรงมาก คุณอาจจะตายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง
โคดี้เลนินมีประสบการณ์หลายปีของการเอาชีวิตรอดในทะเลทราย แต่เขาเริ่มการฝึกจากภูมิประเทศที่ทารุณของที่นี่
ผมเป็นคนทะเลทรายแต่ว่าเติบโตในไวโอมิง เหตุผลที่ผมย้ายออกไปคือฤดูหนาว
คุณคิดว่าเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย
ถึงศูนย์แน่นอนเพราะว่ามีน้ำแข็งติดที่คิ้วของผมด้วย
เดฟ เคนเทอร์เบอรีเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องป่าจากพื้นราบด้านทิศตะวันออกของรัฐโอไฮโอ
เราอยู่ที่ความสูง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟุต ผมอาศัยอยู่สูงมาถึง สามพัน ฟุต ผมไม่คุ้นกับความสูงขนาดนี้ มันทำให้หายใจลำบาก
ที่นี่มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คุณเสียชีวิตได้ อย่างแรกคือไฮโปเทอร์เมีย
รองเท้าหิมะยังใช้ได้ไหม
ใช้ได้ และยังมีการแพ้ความสูง ร่างกายขาดน้ำ ภัยจากหิมะถล่มและก็หิมะกัด ดังนั้นไม่ว่าคุณมาเพื่ออะไรก็ตาม คุณควรเตรียมพร้อมเมื่อมาไวโอมิงฤดูหนาว โดยเฉพาะเลยทีเดียว
เทอร์โมมิเตอร์อยู่ในเป้แบกหลังเนี่ย
อ่ามันบอกว่าคุณแย่แล้ว
ผมรู้ใช่
จริงๆแล้วมันบอกว่าสามองศา
เดฟกับ จะแสดงให้เห็นถึงวิธีเอาชีวิตรอดจากสภาพแวดล้อมในฤดูหนาวที่ทารุณที่สุดในอเมริกาเหนือ โดยมีเพียงรองเท้าหิมะหนึ่งคู่ ไม้ค้ำเล่นสกีหนึ่งอัน และอุปกรณ์สองสามชิ้นที่เหลืออยู่
ตรงนี้มีเชือกร่มสีส้มและดูมันมีเชือกสีขาวหนึ่งม้วนตรงโน้น มีครีมทาริมฝีปากขอเอาสักหน่อยกันแล้วกัน มีถุงพลาสติกที่เคยใช้ใส่เนื้อวัว โอ้
ไม้ขีดสองก้านตลกจริงไม้ขีดสองก้าน
ไม้ขีดสองก้าน
มีก้านไม้ขีดไฟกระดาษเพียงแค่สองก้านอุณหภูมิในไวโอมิงอาจจะลดลงถึงลบยี่สิบห้า ซึ่งหากมีลมแรงห้าไมล์ต่อชั่วโมงอุณหภูมิอาจจะลดลบสามสิบห้าและหากต่ำกว่านั้นเนื้อของมนุษย์ก็จะเย็นจนแข็ง และคนที่เดินไปมาพร้อมกับไม้ขีดสองก้านล่ะมันไม่ดีเลยเราน่าจะมีถุงนอนด้วยก็ ผ้ากันฝนที่ใช้ประโยชน์ได้ ของเราที่เรามีอยู่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ที่เราได้ติดตัวมาในขณะนี้
คุณว่าแสงอาทิตย์กำลังจะหมดไปหรือยังเหรอ
ในช่วงกลางฤดูหนาวไวโอมิงได้รับแสงอาทิตย์เพียงแปดชั่วโมงต่อวัน เมื่อดวงอาทิตย์ลับตาอุณหภูมิจะลดต่ำลง และที่พัก